สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้งานขึ้นบ้านใหม่เจ้าภาพใหญ่ใจป้ำนะครับที่
หรอ
บ้านตลาดนะครับอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับค่ำแล้วนะครับหกโมงกว่าๆช่วงนี้กะ
หรอ
หลังจากที่รถแห่เล่นไปสองสามเพลงนะครับ
ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็
เป็นการเปิดงานนะครับ
ได้รับเกียรติจากทางท่านเจ้าภาพนะครับให้เป็นพิธีกรนะครับก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่เดินทางนะครับกำลังที่จะมาถึงก็เข้าสู่ประรำพิธีที่ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้จัดเตรียมไว้นะครับส่วนท่านประธานนะครับท่านประธานวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาแซงนะครับท่านจะได้มาเป็นประธานกล่าวเปิดงานแล้วก็กล่าวอวยพรให้กับเจ้าภาพนะครับรู้สึกว่าท่านก็เดินทางมาถึงแล้วล่ะครับกำลังจะเข้าสู่ในงานนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วก็ช่วงที่รอประธานรอคณะเจ้าภาพจะขึ้นขอบคุณนะครับขอบคุณแขกทุกท่านนะครับก็โดยเฉพาะวันนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของคุณสรายุทธคุณพัชรนันท์โชคสิรินะครับซึ่งเป็นบุตรชายบุตรสะใภ้ของคุณพ่อสุจิตคุณแม่สริญญาโชคสิรินะครับแล้วก็เป็นของคุณพ่อสำราญคุณแม่บรรจงดีประสิทธิ์และครอบครัวนะครับวันนี้นะครับทั้งสองได้แต่งงานกันแล้วก็ได้มาปลูกเรือนหอที่นี่นะครับจนมีวันนี้ขึ้นนะครับก็เป็นวันที่ตั้งตารอนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าบ่าวก็มีความดีใจกับลูกๆนะครับที่ประสบความสำเร็จได้มีวันนี้ขึ้นนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณแห่งนี้งานแห่งนี้แล้วนะครับหากมีสิ่งใดที่ทางคณะเจ้าภาพต้อนรับนะครับบกพร่องประการใดนะครับต้อนรับไม่ได้ทั่วทั่วถึงก็ต้องขอกราบประทานอภัยแทนคณะเจ้าภาพนะครับขอกราบประทานอภัยแทนท่านเจ้าภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเสร็จจากรับประทานอาหารแล้วพิธีตรงนี้แล้วด้านหลังของกระผมนะครับยังมีเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งทางคณะเจ้าภาพนะครับอยากให้พี่น้องแขกทุกท่านได้อยู่รับชมด้วยกันนะครับ ตามที่ผมถามถามมาก็ เห็นว่าจ้างมาสามแสนกว่าบาทนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องแขกทุกท่านได้สนุกสนานได้รับชมแล้วก็ ในงานขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะครับ วันนี้แขกก็มาจากหลายที่เลยนะครับโดยเฉพาะ จากโซนทางด้านชัยภูมิทางด้าน กุลลมนะครับพี่น้องจตุรัสพี่น้องกุดน้ำใส พี่น้องบ้านตลาดนะครับ วันนี้ ได้มาเป็น แขกมาแสดงความดีใจกับลูกหลานมาแสดงดีใจกับทางคณะเจ้าภาพนะครับ วันนี้กับผมก็ในนามตัวแทนท่านเจ้าภาพก็ต้องกราบขอบพระคุณแขกทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ก็ ขอบพระคุณแทนคณะเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับหากมีสิ่งใดที่เจ้าภาพอาจจะต้อนรับไม่ทั่วถึงก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญสำหรับท่านที่เดินทางมานะครับหาที่จอดรถนะครับ ทางคณะเจ้าภาพเราก็ดูด้วยนะครับดูแขกที่จอดรถด้วยนะครับ ครับตามกำหนดการนั้นนะครับท่านประธานมาถึง ท่านประธานเดินทางมาถึงพอดีนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่านมัทุรีอนุสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาแซงนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของ น้องสรา ยุทธหรือน้องนุกนะครับเป็นพื้นที่อยู่ที่นั่นนะครับท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ส่วนตัวผมนี้ก็ เป็นรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาแซงนะครับก็ได้รับเกียรติจากทางท่านเจ้าภาพ ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้นะครับอาจจะ ทำหน้าที่ไม่ได้ สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าไม่ใช่พิธีกรอาชีพนะครับแต่ก็ เจ้าภาพให้เกียรติก็ก็ดีใจนะครับในวันนี้ ครับ ช่วงที่พี่น้องนะครับนั่งรับประทานอาหารนี้ท่านประธานก็เดินทางมาถึงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งระหว่างท่านเจ้าภาพนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านทั้งฝ่าย น้องสรายุทธทั้งฝ่ายน้องพัชรนันท์นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้ให้ขึ้นมาบนเวทีมา กล่าวความในใจ นะครับมาขอบคุณแขกแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานขึ้นบนเวที เพื่อกล่าวอวยพรให้กับน้องๆทั้งสองท่านนะครับในงานขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ส่วนตัวผมนะครับก็ ดีใจนะครับดีใจกับน้องๆนะครับดีใจกับน้องนุกนะครับดีใจกับน้อง ไม่รู้ชื่อน้องผู้หญิง <laughs> นะครับก็ดีใจดีครับดีใจกับน้องทั้งสองท่านนะครับที่เห็นประสบความสำเร็จ ในวันนี้นะครับมีบ้านหลังโตและมีธุรกิจที่มั่นคงนะครับนี่คือความใฝ่ฝันของชีวิตคู่นะครับแล้วก็ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้
อืมระวังเด้อครับ
<laughs>
อืม
ครับก็ถ้าหากทางเจ้าภาพนะครับพร้อมนะครับก็ก็ส่งซิกผมได้เลยนะครับเพราะท่านประธานก็เดินทางมาถึงแล้วจากที่ท่านประธานเปิดงานแล้วนะครับกล่าวอวยพรแล้วก็จะได้ให้วงดนตรีได้ เล่นบทเพลงเพื่อให้พี่น้องได้ฟังเพลงและรับประทานอาหาร นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นั่งไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเวทีใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะทำการแสดงก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสามทุ่มนะครับ เริ่มทำการแสดงฉะนั้นแล้วพี่น้องดื่มอาหารเอ่อดื่มเครื่องดื่มรับประทานอาหารใจเย็นๆนั่งพักผ่อนฟังเพลงไปนะครับระหว่างที่จะรอเข้าสู่พิธีการนะครับ